เติมน้ำมันมั่นใจสังเกตป้ายหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐาน หัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายใน ร่วมกับบริษัทผู้ค้าน้ำมันทั้ง สิบ บริษัท เป้าหมายครอบคลุมสถานีบริการน้ำมัน แปดหมื่น แห่งทั่วประเทศ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการให้บริการและสร้างความเป็นธรรมให้ผู้บริโภค โดยให้สถานีเข้าร่วมโครงการจะต้องส่งรายงานผลการตรวจสอบน้ำมันของตนให้กับกรมเป็นประจำ โดยระดับมาตรฐานปั๊มน้ำมันมี สาม ระดับคือ ระดับฟ้าผ่านการรับรองเบื้องต้น ระดับเงินรักษามาตรฐานต่อเนื่อง หก เดือน ระดับทองรักษามาตรฐานต่อเนื่อง สอง ปี เราเติมน้ำมันอย่างมั่นใจได้เพียงสังเกตดังนี้ หนึ่ง สังเกตป้ายหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานที่หน้าปั๊ม สอง สติ๊กเกอร์หัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานที่หัวจ่าย สาม สติ๊กเกอร์ตรวจสอบหัวจ่ายสติ๊กเกอร์มีอายุ หนึ่ง ปี ที่จะแสดงวันครบกำหนดตรวจ และยังมี trick เพิ่มเติมให้ได้น้ำมันเต็มลิตร คือราคาหน้าปั๊มต้องตรงกับราคาที่ตู้จ่ายน้ำมัน ก่อนเติม สังเกตยอดขายและจำนวนลิตรต้องเป็นศูนย์ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมในการเติมน้ำมัน แจ้งเลยสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือ ไลน์ แอด มิสเตอร์ ดี ที นะ